ลองดูเจ้าตัวใหม่นี่ครับ จะลองให้หรือเปล่าไม่รู้ ลองสายพระเนตรดูครับ สวัสดีครับ ลองสายพระเนตรดูครับ เดี๋ยวเราฟังเสียงครับ อาจารย์ ดูมันก็นิ่งดีนะครับ เอาลองดูครั้งแรก <laughs> ลองดูนะ พอคัดเองแล้วให้เก่งก็ต้องเก่งนะลูก เห็นนะ นิ่งนี่นิ่งกลัวหรือว่านิ่งอะไร เริ่มดิ้นแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวไปหาที่ อันนี้ก่อน แฟนดูใกล้ๆแถวนี้แหละ มันจะลองไหม อัดสายพระเนียดให้ <coughs> ถ้ามันลองก็ โอเคอยู่ แต่นี้ก็มันไม่มีนกป่าแล้วนะ ผมว่าแต่ง้างพะเนียดไว้ ป้องกันกระปูด โดนนกกระปูดเข้ามานี่ จบเลย เดี๋ยวเขาวางก่อนครับ เดี๋ยวครับเขาวางก่อนครับ ร้องไล่คนเลย แฟนปุ๊บร้องเลย ดูครับอาจารย์แน่นอน ไม่อยากจะเชื่อเลยเนี่ย ครั้งแรกเลยนะครับผมสาบานก็ได้ โอ้ น่าจะไว้กองข้างล่างเนี่ย ร้องเลย โอ้ เสียดาย ผมกลัวไม่ร้อง เนี่ยร้องเลย กลัวไม่ร้องก็เลยไม่ได้ไว้กองข้างล่าง นึกว่าแฟนแต่แรกกะว่าจะแฟนมันจะเล่นๆ ลองเลย เหมือนนกต่อแบบเก่งๆเนี่ยร้องไปดูแบบ ดูนกป่าไปอะไรไปเงี้ย เออแปลก ก็สวัสดีครับผม